และนี่นะคะก็คือราคาไวน์ที่แพงที่สุดในห้างนี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YuyeeinSpain ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับยี่สเปนนะคะ วันนี้ยี่จะพาไปที่ Supermarket ของประเทศสเปนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สินค้าเนี่ยจะเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่านะคะ และราคาเนี่ยจะแพงกว่าบ้านเราหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าเชิญรับชมได้เลยค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ Supermarket ที่มาในวันนี้ก็คือ Mercadona ก็จะเหมือนบิ๊กซีหรือโลตัสบ้านเรานะคะ ยังไงก็เดินชมด้านในกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือผักผลไม้ ราคาที่เขาแสดงก็จะเป็นต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าบ้านเราสักหน่อยเนาะ ในส่วนของ Mercadona นี้ไม่ต้องชั่งน้ำหนักให้เขานะคะ เขาก็จะคิดราคาทีเดียวที่แคชเชียร์เลย ที่อื่นยังต้องชั่งให้เขาอยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสดนะคะ อันนี้ก็คืออกไก่ เมื่อคิดเป็นราคาไทยแล้วก็จะแพงกว่าที่ไทยพอสมควรเลยนะ นี่ก็คือแฮมนะคะ หลายๆคนในประเทศสเปนก็จะชอบแฮมแบบนี้นะคะ โดยแฮมนี้ก็จะมีสองแบบก็คือแฮมแห้งแบบนี้นะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแฮมแบบที่แปรรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็คือกองทัพชีสนะคะ มีทั้งทำจากนมวัวแล้วก็ทำจากนมแพะเลยนะคะ ราคาของที่นี่ก็ไม่แพงเลยค่ะ ที่ถูกที่สุดก็จะเป็นกิโลกรัมละห้ายูโรค่ะ แต่ไม่ใช่อันนี้นะคะ ในส่วนของไข่นะคะ ถ้าเทียบกับ Supermarket บ้านเราเหมือนกันก็จะถูกกว่าบ้านเราเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของพิซซ่าก็แสนถูก ซื้อไว้เผื่อวันที่ขี้เกียจทำอาหาร รสชาติก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ นี่ก็คือข้าวนะคะ ข้าวชนิดต่างๆของสเปนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกข้าวสวยนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลายชนิดนะคะ ทั้งข้าวอบ ข้าวสำหรับหุงนะคะ ยี่คิดว่าราคาของที่นี่ก็คงจะพอๆกับที่ประเทศไทยเลยค่ะ ต่อไปก็คือมะกอกนะคะ อ่า ยี่ชอบทานของอันนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ทานตอนที่อยากทานของหมักของดองค่ะ เส้นสปาเกตตี้เส้นพาสต้านะคะ ก็ไม่ได้แพงเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ดินแดนแห่งแอลกอฮอล์นะคะ พวกไวน์วิสกี้เหล้าเบียร์ต่างๆนะคะ บอกไว้เลยว่าราคาเนี่ยถูกกว่าบ้านเราเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือราคาไวน์ที่แพงที่สุดในห้างนี้ค่ะ นี่นี่นี่มีน้ำมะพร้าวจากเมืองไทยด้วยนะคะ นี่คือราคาเบียร์หนึ่งโหลค่ะ แล้วก็ยังมีเบียร์รสชาติต่างๆด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็คือน้ำมันมะกอกนะคะ คนที่นี่ก็ชอบใช้น้ำมันมะกอกผสมกับสลัด ราคาก็เลยจะไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ กาแฟชนิดต่างๆค่ะ ช็อกโกแลตก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ทั้งยังราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ และจบด้วยขนมหวานนะคะ เจลลี่ช็อกโกแลตลาวานะคะ ที่ยั่วน้ำลายมากๆเลยค่ะ แถมราคาก็ยังไม่แพงอีกด้วยนะคะ ยี่ไม่ได้พาไปดูทุกอย่างของที่นี่นะคะ พาไปแค่ซื้อสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็ของกินเท่านั้นค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปที่ยี่ไปซื้อสินค้าอยู่ตาม Supermarket นะคะปกติเนี่ยยี่จะเสียตังค์อยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ ห้าสิบถึงหกสิบ ยูโรนะคะ แต่สำหรับการไปซื้อสินค้าในวันนี้เนี่ยก็คือยี่เสียไปอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ยูโรนะคะ ซึ่งเพราะสินค้าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันหมดไปบางส่วนนะคะ มันก็เลยต้องมีการซื้อเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตาม YuyeeinSpain ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ